ผมมา ตู้อะไรไม่รู้ตุลาพี่
เฮ้ยที่เรามีตูด้วย
เป็นแดนเซอร์
โอ้ โอ้ skin โอ้ skin โอ้ skin ทีมจีนนะวันเนี้ย Maloch มาจากไหนเนี่ย <laughs> ทีมจีนญี่ปุ่นหมดเลย Maloch เป็นอะไรเนี่ย
อืม เกมเจ้าอะ
มาจากโกงกว่า
จริง
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เดี๋ยวนี้ถอยคุ้มสุด
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ให้ทิปข้าด้วยสิ
เฮ้ยเอาเมดไปไหนอ่ะ
เนี่ยนะเป็นเราพี่ผมเรามาพี่เรามา เมื่อกี้เนี่ยมันแดงผมเลยยืนนั่งนี่อยู่
รอสัก
มันจบไหนอะพี่
พิซซ่ากำลัง
พี่ยังไม่ได้ดูเลยพี่เราเกียร์กลางให้เมดเลย จบบนครับ
เยยุ้ยไปบนนะพี่
คนเล่นเซฟเลยนะ มาจะ เราขึ้นไปเติม เปล่าจบบนด้วยนะระวังนะ
ค้าอยู่ตรงไหน
ปล่อยจบไปนะ นาที20ไปพวกกลางนาที20มันจบไม่จบอ่ะ อย่างอยู่ในการคำนวณครับน้อง
ไม่อร่อยก็ต้องพูดว่าอร่อย
กลางไว้เลยครับ
เมดไม่สี่นะแท็กกันขนาดเนี้ย
ระวังซ้ายระวังซ้ายระวังซ้าย เอ้ยหมดฮอตกันไหนวะสวย มาก่อนครับ
ลุมโต๊ะจีนอะไม่เป็นไรพี่
ไปจะมา มันชนพี่
พี่แม่ง
แอนติดแล้วนะอันติดแล้วนะ
มันนาตีเหรอ
ใช่ใช่ เปิดน้อง
เฮ้ยเก็บทองเก็บทอง
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเดี๋ยวโดนพี่ ป่าให้อยู่เปิดได้ปะ
ยิงได้นะเฮ้ยพี่ได้นะพี่
เกิดเลย
พี่จะติดอ่ะพี่ติดนะพี่ติดนะ ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
เฮ้ย
ขอเขาไม่พี่เหรอ เอ๋ด้วย เคลียร์ล่างครับเคลียร์ล่างขอดาวขอดาว
มังกรของเราถูกโจมตี
ด้วยไหมเมจตัวนี้วะเนี่ยแปลกๆแล้ววะ หลากหลาย
พี่ดีนะพี่ดีนะ
เทลตีนะ เมด เมดจนนี้แปลว่าลางร้าย
เมื่อวานนี้กูห้องฮิวมาก่อนเลย
จะมีคนอยาก
ไม่เอาครับรองเท้าบ้าบอ รู้จักบอมคนป่วยไหมครับเฮ้ยไม่ใช่เบลคนป่าเฮ้ยไม่ใช่ ไอ้กลางไม่รู้เลือด
รอสักครู่ พิซซ่า
อ้าอ้าอ้า
บนฝั่ง
อ้าคุ้มไหมเนี่ย ไม่ไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไปกู เดี๋ยวยิงโคตรแรงนะ
เอ้ยรับบ้านเลย
เดี๋ยวหน้าตายจะสวยน้อง บอกแล้วบิวโรรับเนี่ยเกมเนี่ยบิวโรรับก็ บอกไม่รู้
รับจบอะไรพี่
ไม่อร่อย
บิวโรรับจบครับ
ก็ต้องพูดว่าอร่อย
เลือกตัวดีดาวปีก็มีอะน้องเอ้ย
เดี๋ยววะ เรียกเขาโกง
ต้องไว้ ตายครับตรงนี้ตายเฮ้ย
ไม่ตายพี่มันนันเที่ยง
มาพี่มีหิวพี่มีหิวมา มัน
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ไปแค่ดู
ดาร์กไอ้เคิร์ดหมดแล้วพี่ดาวดาร์กได้นะ
พี่ตีแล้วพี่ตีรอพี่ตีไปเลย
เอ๊ะ แล้วพี่ผมมาตาแบบ
จะน้ำมาจับละ
ตายพี่ตายตายตาย
โอเคโอเคไปลมตีดักอยู่เดี๋ยวลมโซโล่ดัก
เบ๊ะเรียบร้อย ไอพี่ไปตีดาร์กครับ
โซโล่ดักก็ได้
นายพี่ไปตีดาว
ศัตรูหายไปแล้ว
เดี๋ยวพี่โซโล่ดักก็ได้เนาะ ไอ้เหี้ย
แม่ผมเอามาจ้ากันเนี่ย
อร่อย
ไม่คิดว่าจะไปเอามาจ้า
เมื่อกี้ไปตัดอยู่
โจมตี
ผมไปตัดยุ้ยมาเมื่อกี้นะ
จริงผมไปตัดมาจ้ามาไง ทำไมไม่จนอย่างไวะเฮียผมตาที่แล้วโคตรรวยอะ ตานี้ยังจนนะ
โอ้เน็ต ไม่หรอก
ดูแครี่หน่อยพี่
ต้นเกมถ้าอยากรวยต้องลาเพื่อนได้เยอะๆเอ็ดอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พี่ไปอยู่พี่ไปอยู่ ดึงเข้าหน่อยนะแต่พี่ไปพี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบ ต้นเทียว ลงไว้เทียวไว้
เทียตายแล้วพี่
พี่หิวให้พี่หิวให้ ต้อง ดูดนิ้วซะแล้วไอ้น้อง
เฮียตัวอ้อยอะปั่นผวา พี่เหี้ยฝักแดงกลางกู
ล่าง
มาล่างครับมาล่าง
กลางกูเออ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 กลาง
ได้ล่างมาได้ล่าง
มา
เฮ้ยสวยสวยสวยย่า อ้อยผู้ช่วยชีวิตกูไว้
รอสักครู่
กลางเหลือครบเลย
น้อง เฮ้ยค่อย เฮ้ยใจเย็นมาส่วนแล้วนะ
เลนกลางของเรา
เจ๊เอาวะ
โจมตี
เอาวะ
พอดีสัตว์ตัวอะไรนี่พี่ดูดูดู
เอาวะ
สัตว์อ้อยอะไรหนูพิมพ์ให้
เอาวะ เฮ้ยโบบอลลอนกดมาย่าได้แล้วเหรอ
เฮ้ยพี่เฮ้ยกลางก็อยากได้เฮ้ย
มา
รับกลางก่อนนั้น
มันยืนวาร์ปได้พุ่มอ่ะ
เหมือนจะมีคนอยาก
อุ้ยเหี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 ้ย
อะไร
สวัสดี
ไป
ผมให้พี่
นะจ๊ะ
ดีกว่า
เลยพี่ตามเถอะผมไม่ตาม
รถถังอะไรพี่รถถังเอาไปเลยพี่แกดีเอารถถังไปเลย ผมให้ผมให้
ไปแล้วไปแล้วพวกบนแล้วพวกบนแล้วพวกบนแล้ว
เอา
มันเดินอยู่มันเดินอยู่
พี่ปล่อยมันหลุดมาได้ไง
ก็มันมีเงาว่ากูจะไปตามมันยังไงอะน้อง
ไหนเนี่ย เอาหาย
มันมีเงาว่ามันมีค้างคาวว่า กูจะตามมันได้ไงวะ
ไม่อร่อยก็ต้องพูดว่าอร่อย
ไม่กลับด้วยไอ้เหี้ยหิวตังค์
ที่ออกคิวแล้วเย็นแล้ว น่าโดนโป๊กเยอะเลย อยู่ตรงละ ตีมังเอ้ยเราตีมังคือได้
เนี่ยสิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ร่างสองร่างสอง
ล่างได้นะพี่เทลตายนะ
จะเอาหรอ
ได้พี่ตายได้ได้
ดูแค่นี้หน่อยดูแค่นี้
ยังไงพี่
มาทอดบนนะ
พี่ทัดไล่ พี่หิวให้พี่
ดูแฟรี่หน่อย
An enemy has been defeated.
ก็ได้นะถ้าจะอยากจะสวนกันแต่กูสวนให้
Stars stream like a tapestry.
ลูกค้าอยู่ตรงไหนครับ
ผู้กลางมันจริงๆด้วย
รับหน่อยดิ
รับหรอเฮ้ยไม่ต้องไปรับแล้ว รับทำไมนะ เข้ายันบ่อเข้ายันป้อมสองป้อมสามนะจะรับทำไม ถ้าจะขนาดนั้นก็เล่นคนเดียวไปเถอะ
โอ้โหพี่อะ
พิซซ่ากำลัง
Stars stream like a tapestry.
อ่าไอ้ตัวนี้ ที่ยังไม่ได้ทอยเลยวะ
แต่ยังไงตอนนี้ก็ต้องออกอะพี่ทอยอะ
ใช่ใช่
บินโลยังต้องออกเลยอะ
พี่ออกทอยชิ้นแรกไปแล้ว
สยองจัด เยี่ยว จริงพี่สยองจัด
ก็ดูหลังสวย
อ่ะ พี่ชายรัดคิวผมหมดเลย
พี่ยืนโคตรไหวอะยืนนานแบบ
โอ้พี่ชาย
เฮ้น้อง
โอ้พี่ชาย เฮ้ยผมเป็นคนรับนะเว้ยพี่
เป็นไรวะ
อ่านออฟเลนเลยเฮีย
ผมเป็นคนรับนะเว้ย
อะไรเอาเรียนคิวเดียวเองเนี่ยโอ้โหเล่นอะไรเนี่ย
ทั้งมาจ้าทั้งอันตี ทั้งอันตีอ้อย
ไม่ไหว โบะคิวเดียวได้ไงเนี่ยตัวตั้งโกงพี่โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
อย่า กดฝั่งตรงข้ามเยอะครับ
จริงพี่จริงตัวอย่างโกงพี่ได้คิวเดียวได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวได้ถอยละ
ผมถึงไม่อยากเล่นออฟเองถึงเลยเล่นผ่าน
ดับแดงเลย
<laughs> น่าสงสารจัด
แดงเข้าแล้วจังหวะนี้
ไปแล้ว
แครี่ขัดตายแล้วพี่ชอบน้อง เออพี่เจ็บพี่เจ็บเจ็บเจ็บพี่หิวให้น้องเพราะว่าคนรับป้อมไม่ใช่เรา
ดูดูดู ดูผมหน่อยวะ
ใครรับป้อมมาตอนแรกเอี้ย
กูยังไม่ฟิกได้ซ่า
ผมโดนนึก
ไม่ฟิกนะมึงหายจริง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบุ๊บบอลลอนตายคนแรกต้องหน้าข่าวนะน้อง ตายคนแรกอะตายคนแรกหน้าข่าวนะพี่ตั้งกดไว้นะตายคนแรกหน้าข่าวนะน้อง
เมื่อกี้มีคนรับป้อมให้อยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ
โอ้พี่จบตอนนี้รอดูโบหน้าขาวเลย
เมื่อกี้ใครรับเป้าวะพี่
โดนมาหลอดล่อซื้อเลยอะ
ผมได้ไง ผมได้ไง
เห็นเขาบอกว่าคนใครตายคนที่สองกันล่าขาวด้วยเป็นเพื่อนไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ในพุ่ม
Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาซะ
Stars stream like a tapestry.
ให้ทิปข้าด้วยสิ
The skilled hand.
ไปดูหน่อยดูหน่อย
มาส่งแล้ว
Stars stream like a tapestry.
ตอน
The climate ever changing.
พี่ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย พี่ดูดิอ้อยเหี้ยอะไรลวงลิเลียไม่ได้พี่โคตรกระโปง
เอาเกมมันทำมันจะไปเอาปัญญาที่ไหนไปลง
เหี้ยอ้อยปัญญาอ่อนจัดอะแม่งเข้ามาล้วงผมโดนผมตาย หาจัด
ไม่อร่อย ก็ต้องพูด
เออโบกพอแล้วโบกกู14ยังวะเนี้ย เออพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่น้องพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่พี่หิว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  หิวช่วยเออเอาดีเอาดีเอาดีขึ้นมาดี มาดี บอดแบด
มาดิวะเอ้า
อ้าวงี้ก็น่าต้องหน้าสองหน้าขาวสองรอบนะ ตายสองตัว ก็หน้าขาวต้องสองรอบนะ
ตายคนเดียวเลย
จริงพี่ตายคนเดียวเลยนะเว้ยพี่
เอ้ยเอ้ยมันไม่ตาย ตายเลย โอเค สรุปมาหลอดยืนหนึ่งครับ
โอ้พี่แป๊บนะพี่ผมฟัง ไม่ใช่ใครทักผมมาเยอะแยะจังวะ ที่คนไทยเวลาเล่นเกมแบบ
วะ ช็อตเมื่อกี้ผมได้ตัวเดียวแม่งตายสามผมได้ตัวเดียว
มาหลอดยืนหนึ่งครับน้อง เอง
เขามาทีมเพื่อทีมนะ
กูดัดตั้งเก้าอี้นี่
มาลอดมาทีมอะไร
เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นยังไง เปลี่ยนเก้าอี้
เฮ้ยแต่ผมได้อันดับสามนะผมตายอ่ะ
ดีแล้ว
อันนั้นพี่ผมชอบแชทแบบ โอ้ยเฮีย ใครทักมาเยอะจังวะ
ข้าทำพิซซ่าอร่อย
ยา
เศร้าอ่ะ แต่นะพี่ผมขอเวลาแป๊บนึงขอเวลานอก
เอ๊ะ damage 31,000เองทำไมได้ MVP วะ อ่า